สวัสดีค่ะ ปันสุข Channel มาแล้วค่ะ อ่าวันนี้เอามาฝากสองผืนนะคะ ผืนนี้พี่สาวฝากมาขาย อ่าผืนที่หนึ่งค่ะ นาคน้อยผืนที่หนึ่งนะคะ ยกดอกลูกแก้วค่ะ งานสวยค่ะ ไหมบ้าน ดูงานใกล้ๆนะคะ เชิงบนเชิงล่างเขาสวยมากเลยค่ะ หน้านางเป็นหน้านางช้างนะคะ ผืนนี้นาคน้อยผืนนี้ กว้างหนึ่งเมตร ยาวอ่าสองเมตรค่ะ งานหกตะกอนะคะ หน้านางชายครุย สวยมากค่ะ บนล่างเป็นสีแดงนะคะ อ่ามัดด้วยตัวนาคสีแดงแล้วก็อ่ามีสีเหลือง มีเพชรสีเหลืองนะคะ สวยงามค่ะ สนใจเอ็มให้ราคาเดิมนะคะ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ผืนที่สองค่ะ วันนี้มาเร็วหน่อยนะคะ ผืนที่สองหน้าเกี้ยวนะคะ ตัวนี้หน้านางใบโพนะคะ เชิงบนเชิงล่างเหมือนเดิม สีจะสดกว่าผืนแรกนิดนึงค่ะ ตรงกลางเป็นพื้นสีขาวออกเทาขาวนิดนึงนะคะ บนล่างสีแดงสดเลยค่ะ หน้านางสวยค่ะผืนนี้ ยกดอกลูกแก้วกว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรจ้า งานดูใกล้ๆแบบนี้นะคะ งานไหมบ้านค่ะ เซตนี้สองผืน พี่สาวฝากมาขายแต่ยังให้ราคาเดิมนะคะ สนใจติดต่อเอ็มได้เหมือนเดิม ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สอง ห้า สาม เก้า ค่ะ พี่ๆท่านใดอ่ะที่บอกว่าคลิปไม่แจ้งเตือนฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ อาจจะแจ้งเตือนทุกคลิปถ้าพี่ๆกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามแล้ว ขอบคุณที่อุดหนุนปันสุข Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ